อันตะ แปลไทยว่าอย่างไร บุรุษสรรพนามคำนี้นะครับมีใช้อย่างไรไปฟังกันครับ วันนี้เรามา พูดถึงเรื่องอันตะแปลไทยว่าอย่างไรใน พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นกันครับ สำหรับวันนี้เรามา ดูกันถึงเรื่องคำว่าอันตะซึ่งเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สอง แล้วก็เป็นคำสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราดูเรื่องของบุรุษสรรพนามทั้งบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สองมาหลายคำตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของบุรุษสรรพนามครับ บุรุษสรรพนามคำว่าอันตะนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุวัฒน์เรืองศรีนะครับแล้วก็บทความของคุณสุวัฒน์เรืองศรีอยู่ในวารสารเครือข่ายญี่ปุ่นศึกษาฉบับพิเศษปีที่แปดฉบับที่สามนะครับในบทความชื่อเรื่องว่าการแปลคำบุรุษสรรพนามในวรรณกรรมญี่ปุ่นแปลไทย ครับสำหรับวันนี้จะเสนอเป็นคำสุดท้ายคือคำว่าอันตะนะครับ หลายคนก็คงจะทราบแล้วว่าคำว่าอันตะก็คือการกล่อนเสียงมาจากคำว่าอนัตตะนั่นเองนะครับในเมื่ออนัตตะกล่อนออกมาเป็นเสียงอันตะนะครับหลายท่านที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะทราบอีกว่าการกล่อนเสียงก็หมายถึงว่านะครับมันสุภาพน้อยลง นะครับอย่างเช่นถ้าคำว่าซึมิมาเซงถ้าเรากล่อนเสียงจะเหลือซีมาเซงก็จะใช้ในสถานการณ์ที่สุภาพน้อยกว่าพูดว่าซึมิมาเซง นะครับเช่นเดียวกันอนาตะนะครับเมื่อมีการกล่อนเสียงเหลือว่าอันตะ ก็มักใช้ในสถานการณ์ที่ต้องสุภาพน้อยกว่า เพราะฉะนั้นนะครับก็ปกติแล้วอันตะกับอนัตตะเนี่ยจะใช้ใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นที่แปลว่าเธอเนี่ยนะครับก็พบในกรณีที่ผู้พูดเป็นทั้งเพศชายเพศหญิงอายุแก่กว่าหรืออ่อนกว่าสถานภาพสูงกว่าหรือต่ำกว่าสนิทหรือไม่สนิทกับผู้ฟังก็คือใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยใช้ได้กับใครก็ได้ นะครับสนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะครับในกรณีนี้ก็แปลว่าเธอ ส่วนนะครับอีกกรณีหนึ่งคือแปลว่าหนูนะครับอันนี้ก็กรณีที่ผู้พูดอายุแล้วก็สถานภาพสูงกว่าแล้วก็สนิทกับผู้ฟังแล้วก็มักจะใช้กับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเด็กเล็กก็พูดกับเด็กก็หนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนื่องจากมันสุภาพน้อยกว่า เราก็จะใช้ในกรณีที่นะครับถ้าผู้ฟังเป็นเพศชายเราก็อาจจะแปลว่านายหรือแกก็ได้ นะครับซึ่งอันนี้นี่คุณสุวัฒน์เรืองศรีไม่ได้พูดถึงไว้นะครับแต่ว่าในนิยายของผมเนี่ยมีกรณีที่แปลว่านายแปลว่าแกก็เลยเอามาแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูคำว่าเธอกันก่อนนะครับอันตะที่แปลว่าเธอนี่ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีในนิยายแปลของผมหรืออาจจะมีแต่หาไม่เจอนะครับวันนี้เลยเอานิยายนะครับเรื่องกาลสึโนะอุซางินะครับของคุณทากางิโทชิโกะนะครับซึ่งแปลโดยนะครับอาจารย์กำชัยลายสมิท ในชื่อภาษาไทยว่ากระต่ายแก้วจากสำนักพิมพ์รู้แจ้งนะครับ สถานการณ์ก็คือคุณทานากะ คุยกับโทชิโกะโทชิโกะก็เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับก็เป็นเพื่อนผู้หญิงคุยกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน ก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพมากก็ไม่ต้องใช้อนาตะใช้อันตะแทนนะครับ ก็ใช้กรณีนี้ก็แปลว่าเธอ นะครับดูตัวอย่างคำเลยนะครับ 西山さんのうちに運べばいいのね。それであんたはどこに行くのครับ แปลว่าให้ขนฟืนไปไว้ที่บ้านคุณนิชิยามะใช่ไหม แล้วนี่เธอกำลังจะไปไหน ประมาณนี้ครับ ก็ในกรณีนี้ก็อันตะแปลว่าเธอครับ ตัวต่อไปอันตะแปลว่าหนูอันนี้ก็ไม่มีในนิยายของผมอีกก็ขอใช้เรื่องเดียวกันก็คือกาลาสึโนะอุซางิหรือกระต่ายแก้วนะครับอันนี้เป็นแม่คุยกับโทชิโกะ แม่คุณแม่คุยกับตัวเอกของเรื่องก็ใช้อันตะเหมือนกันแต่คราวนี้นะครับผู้ผู้แปลแปลว่าหนูแทนนะครับ โอคาซังวะอันตะงะโตเกียวนิไครุมาเดะคามิซามะ นิโอโทเมียวโออังเอเตะ นะครับอันนี้อ่าผิดนะครับเนละนี่ไม่มีอะไรนะครับขอโทษด้วยเกินมาหน่อย นะครับขออ่านอีกเที่ยวนะครับ โอคาซังวะอันตะงะโตเกียวนิไครุมาเดะคามิซามะนิโอโทเมียวโออังเอเตะ ครับ แม่จะคอยจุดเทียนไหว้เจ้าจุดธูปไหว้พระทุกวันจนกว่าหนูจะกลับมาโตเกียว นะครับ ส่วนอันตะตัวสุดท้ายนะครับ คราวนี้มีอยู่ในอ่า นิยายที่ผมแปลแล้วนะครับก็คืออันตะในที่นี้แปลว่านายหรือแก่ก็ได้นะครับซึ่งมันก็เท่ากันทุกประการแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบคำว่านายหรือชอบคำว่าแก่ นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นอยู่ในเรื่องจิมโมกุโนะพาเลโดของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะนะครับซึ่งผมเป็นผู้แปล บัณฑิตประดิษฐานุวงศ์นะครับในชื่อภาษาไทยว่าพาเหรดแห่งความเงียบงันของสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นตัวร้าย นะครับ พูดกับเพื่อนซึ่งอยู่ในบริษัทเดียวกันแต่ไม่เคยคุยกันมาก่อนเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ทักกันแบบนี้เลย นะครับ ทักว่าอะไร อันตะเจงกะงะอารุณดัตเตนะ เห็นว่าแกมีประวัติหรือ นะครับประวัติในที่นี้คือประวัติอาชญากรรม นะครับก็คนเคยมีประวัติอาชญากรรมคุยกับคนเคยมีประวัติอาชญากรรมด้วยกันนะครับก็คุยกันอย่างนี้แหละครับอยู่ๆก็อันตะเจงกะงะอารุณดัตเตนะ นะครับเห็นว่าแกมีประวัติลึกนะครับในกรณีนี้เลยใช้คำว่าแกแทนที่จะเป็นนายนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าใช้นายนี่น่าจะสนิทกันอีกขั้นหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะครับก็เลยใช้แก ครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้คำว่าอันตะบุรุษสรรพนามบุรุษที่สองนะครับที่น่าจะกล่อนเสียงมาจากคำว่า อนัตตะนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เป็นการจบซีรีส์ชุดบุรุษสรรพนามนะครับแต่ว่าพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นยังไม่จบแค่นี้นะครับเราก็คงเอาประโยคในนิยายของญี่ปุ่นนะครับมาดูกันว่าถ้าเป็นผมแปลผมจะแปลยังไงแล้วก็ขั้นตอนการแปลนะครับว่า ทีแรกเราแปลยังไงก่อนแล้วเราก็ค่อยๆขัดเกลาสำนวนจนกระทั่งกลายเป็นสำนวนสุดท้ายที่ออกเป็นหนังสือยังไงนะครับก็จะเน้นตรงนั้นแล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับตอนค่ำแล้วล่ะนะครับก็จะมาไลฟ์สดคุยกันรีวิวหนังสือที่ผมแปลแปลมาซึ่งผมแปลมาแล้วทั้งหมดสิบห้าเรื่องนะครับ พิมพ์จำหน่ายไปแล้วสิบสองเรื่องแล้วก็กำลังจะตามมาอีกสามเรื่องนะครับตอนนี้รีวิวไปสามเรื่องแล้วยังรีวิวได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามกันนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับติดตามกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ